คอนเสิร์ตเคลื่อนที่มโหรีอีสานรถแห่ดนตรีสดใส modern original ทีมโอริโอมหาสารคามร่วมกับสำนักงานใหญ่พญาชัยธุรกิจบันเทิงขอขอบพระคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ และทีนี้ก็ส่งมอบความสุขกับนักร้องประจำที่โอริโอมหาสารคามหน่วยที่หนึ่งครับบ่าวไทยพญาชัยข้าวสารแหลม
รถแห่เนี่ยคือนวัตกรรมนะครับของความบันเทิงของชาวอีสานนะครับที่มีพัฒนาการมาจาก ความต้องการนะครับเรื่องการบันเทิงหรือศิลปะดนตรีนะครับ จากที่อยู่นิ่งๆอยู่กับที่นะครับเมื่อมีการจะต้องการที่จะเคลื่อนย้ายนะครับก็มีพัฒนาการตรงนี้เกิดเกิดเพิ่มมากขึ้นนะครับ ในส่วนแรกเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของพัฒนาการที่เกิดจาก รถยู่นะครับบ้านเราเรียกว่ารถยู่น้ำนะครับผมซึ่งก็จะมีการเอาเครื่องเสียงนะครับมาเสียบกับพินเสียบกับเครื่องดนตรีชนิดต่างๆนะครับซึ่งมันก็มีพัฒนาการมาจากวงกลองยาวบางทีก็จะมีหมอลำบางทีก็จะมีทั้งที่เป็นลูกทุ่งหมอลำหรือสตริงเพลงอะไรต่างๆนะครับ ปัจจุบันนะครับรถยู่ตัวนั้นนะครับได้พัฒนาการมาเป็นรถแห่ซึ่งมีการใช้รถยนต์นะครับ ขับเคลื่อนนะครับยกย้ายสิ่งของต่างๆเหล่านั้นแล้วก็มีการใช้เครื่องเสียงที่มีขนาดใหญ่มีการนำวงดนตรีของสมัยใหม่นะครับผมขึ้นไปบนนั้นนะครับฉะนั้นรถแห่เนี่ยจึงเป็นนวัตกรรมจึงเป็นพัฒนาการด้านความบันเทิงของคนอีสานนะครับที่ตอบสนองความต้องการของคนอีสานจากอดีตจนถึงปัจจุบันครับ
ให้มองว่ารถแห่นี่ก็คือรถที่ติดตั้งเครื่องเสียงอยู่บนรถนะครับซึ่งจะมีเครื่องดนตรีนักดนตรีนักร้องนะครับทำการแสดงอยู่บนรถ ซึ่งก็สิเป็นงานทั่วไปครับบ่สิเป็นงานบุญงานบวชงานแต่งหรือมหรสพต่างๆครับที่เจ้าภาพได้ว่าจ้างไปครับ ไทยพญาชัย คือ เด็กน้อยบ้านนอกผู้หนึ่งครับ ที่ สุขเสมอมันเสมือนมั่นเครือแก่เทิงคุณพ่อคุณแม่พ่อลุงแม่ป้าแฟนแฟนเจ้าคู่สู่คน กราบสวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอฟังสู้คู่สู่คนนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่บรรยากาศอีสานบ้านเฮากับช่วงของรายการม่วนซืนโฮแซวนะครับผมอยู่กับดีเจหนุ่มหน้ามนคนหน้าไข่บ่าวไทยพญาชัยอยู่น้ำกันสองชั่วโมงเพลงเต็มอิ่มครับพี่น้องอยากฟังเพลงใดเติมเต็มแนะนำเข้ามาได้เด้อครับเด้อผ่านหมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ สี่ สาม สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปดนะครับศูนย์ สี่ สาม สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปดนะครับอยากฟังเพลงใดก็เติมเต็มแนะนำเข้ามาได้เด้อครับเด้อเอาช่วงนี้บ่เว้าหลายใหญ่ห้างนะครับผมส่งมอบงานเพลงนี้นะครับเอาใจพี่น้องอีสานบ้านเฮาจักหน่อยหนึ่งนะครับกับงานเพลงนี้ครับ ฮัลโหลแม่ ว่าจังไดมีหยังบ่
เป็นจั่งใดน้อสบายดีบ่แม่กำลังกินต้มอึ่งกับน้องตั่วลูกแซ่บแซ่บ
โอ้ แต่แซ่บแท้
แม่คิดฮอดบักหลาหลายหลายแม่ก็เลยโทรหาบักหลา
คิดฮอดคือกันเด้อแม่ เอ้อแคม
ไอ้ไทยบอกครับขอเพลงนะครับไอ้ไทย
เอาเพลงใด
เพลงยังกันเลยครับว่าจะให้เปิดให้หลาฟังได้เมื่อลา
<laughs> น้องมันหยอกซื่อๆดอกลูกเพลงหยังก็เปิดมาโลดแม่ฟังได้เบิดนั่นล่ะ
เดี๋ยวไทยต้องวางสายก่อนเด้อแม่ เดี๋ยวหาเทื่อมีคนโทรเข้ารายการมันสิบ่ได้รับสายเพิ่น
เออๆจ้าลูกส่ำนี้ล่ะ
ครับ
แม่บ่รบกวนลูกแล้วเด้อ
ได้ครับ
จำไว้เด้อลูกเด้อฝันอิหยังไว้เฮ็ดให้มันสำเร็จ เฮ็ดด้วยใจเฮ็ดให้มันสุดๆเด้อลูก มันบ่มีไผมาพรากความฝันเราไปได้หรอก แม่รักลูกเด้อแม่ขอเป็นกำลังใจให้ลูก
ครับแม่ขอบคุณครับสวัสดีแม่
ส่ำนี้ล่ะลูก
อ้าว ไทยตัวนี้ โอ้ วาดงามตัวละเนาะ
เอ้า จารย์ไปดีครับ
อ้าวหวัดดีหวัดดี
ไปยังไหนมายังไหนครับคือเดชมาทางนี้
โอ้เฮามาเยี่ยมอาจารย์อยู่คณะมาเฮ็ดธุระนำ โอ้ วาดงามเถอะ รถแห่บ่นี่
แม่นครับ
โอ้วาดงามตัวละ
ก็นั่งสเก็ตภาพฆ่าเวลาถ้าสอบอะครับอาจารย์
โอเค
ครับ
อืมเอ้าเราเฮ็ดหยังนอกจากเรียนนี่ ซุมื้อนี่
หลังเลิกเรียนไทก็ไปรับแปลภาษาบาลีให้อาจารย์วีณาครับ
อืม
ก็ว่างก็ไปจัดรายการวิทยุของมหาลัยเรานี่แหละครับ
บ่
พอได้ค่าเทอมตื่มกันครับ
โอ้ พอดีเฮากำลังเฮ็ดค่ายเพลงนะกำลังหาศิลปินน้องๆนักเรียน จากโรงเรียนมาเข้าค่ายนะผู้มีความสามารถนี่สินะ จำรุ่นน้องได้บ่แม็ก
แม็กไอ้แม็กวัชรพลบ่ครับ
แม่นเข้าค่ายเลยเด้นั่นน่ะ
อ๋อ แม่นบ่ครับ
อาแล้วไทยสนใจบ่ล่ะ ว่าอยู่นำเฮาเฮาสิเฮ็ดเพลงให้ ห่ามีรายได้ค่าเทอมค่าหยังเติมกันไปนะ อ้าวแป๊บหนึ่ง ฮัลโหลครับท่านดอกเตอรเกรียงไกร มาคณะแล้วไม่เห็นคุณเลยครับ อ๋อครับครับโอเคเดี๋ยวไปครับ ครับครับ ครับครับครับโอเคเดี๋ยวไปครับมัน โอเคครับครับ เอ้าว่าจั่งใด สนใจบ่ โอกาสจั่งซี้บ่ได้มีให้ไผบ่อยๆเดะ
ไอ้อาจารย์ครับ ไอ้คือว่ามันนั่น ตอนนี้มัน
อื
กำลัง
ม ค่อยๆตัดสินใจบ่ได้ยากบ่ได้ยาก คันมื้อใดว่างๆจั่งไปคุยกับเราอยู่ค่ายเด้อ เนาะจั่งไปคุยกัน
ได้ครับ
เพื่อว่าสิได้ร่วมงานกันเราไปธุระก่อนเด้อ
เจอกันเอาไปเลยนะครับ
ไทยเนี่ยเขาเป็นนักร้องนำวงโปงลางที่โรงเรียนเก่านะครับซึ่งผมคุ้นเคยกับน้องมาระดับหนึ่งนะครับน้องก็มีวิสัยทัศน์มีความเป็นผู้นำในตัวสูงแล้วก็ในตัวน้องเนี่ยค่อนข้างที่จะมีต้นทุนในความเป็นนักร้องศิลปินเห็นไทยมีองค์ประกอบหลายส่วนที่ครบที่น่าจะเป็นศิลปินที่มีคุณภาพอีกคนหนึ่งได้ประกอบกับนิสัยเขาที่แบบเป็นกันเองนะครับเราก็เห็นความน่ารักของไทยมาระดับหนึ่งนะครับผมก็เลย อยากชวนเขาเข้ามาอยู่ร่วมค่าย
เอ้าว่าจั่งใดสนใจบ่โอกาสจั่งซี้บ่ได้มีให้ไผบ่อยๆเดะ มาอยู่นำเฮาเฮาสิเฮ็ดเพลงให้ หามีรายได้ค่าเทอมค่าหยังเติมกันไปนะ
ไทยก็ดีใจนะครับที่ได้รับโอกาสนั้นจากอาจารย์แดดนะครับซึ่งชวนไปอยู่ค่ายนำแต่ว่าการไปเป็นศิลปินค่ายมันก็สิมีในเรื่องของข้อสัญญาต่างๆนะครับมันอาจจะเฮ็ดให้ความฝันของไทยไปบ่ถึงฝันก็ได้นะครับ <laughs> ครับแม่นครับ ไทยก็เลยเลือกเฮ็ดรถแห่ก่อนครับ ครับเจ้
ฮัลโหลไท
มาจั่งใดครับ
มื้อนี้ฟ้าวมาวงเร็วๆแหน่เด้อ ไอ้ศักดิ์เลาเส้นเสียงอักเสบแหมหมอก็งดขึ้นร้องเพลงระยะหนึ่งเลยแหละ เพราะฉะนั้นน่ะไทน่ะฟ้าวมาเตรียมตัวขึ้นร้องแทนเลาเลยเด้อ
เอ้า ไอ้โจ้ล่ะครับเจ้คือบ่ไปร้องแทนอ้ายศักดิ์ครับ
โอ้ยก็ยังว่าโจ้มันร้องหมอลำบ่ได้มันบ่คือไท อีกอย่างนะ ไอ้ศักดิ์เลาก็ขอร้องให้เจ้น่ะเอิ้นไทมาขึ้นเวทีแทนเลานำ
เออ แต่ว่าเจ้ครับ
บ่ต้องคิดหยังหลายบ่ต้องคิดหยังหลายให้ฟ้าวมานั่นน่ะส่ำนี้ล่ะ
ครับเจ้
ฮึ
เพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลาครับพี่น้องเนาะในฐานะผู้ใหญ่บ้านหมู่บ้านเฮาผู้ใหญ่บ้านขอเปิดการแสดงวงดนตรีหมอลำอ้าวพี่น้องอ้าวยาวตลาด
มามาเซาเมื่อยซะก่อน อ๋อ กินน้ำ
ขอบคุณครับเจ้
นั่นนี่อิหยังนี่ที่ถือให้ อืม แม่นหยังล่ะนี่
งามบ่เจ้
เออ มันก็งามอยู่ เจ๊ก็มีความคิดอยากเฮ็ดคือกันเดะรถแห่นี่ แต่ว่าเจ๊บ่รู้สิเริ่มต้นจั่งใดแหม
เจ้ลองนึกภาพเบิ่งเด้อ ถ้ารถแห่คันเนี่ย ได้มาจอดแทนเวทีหม้องเนี่ย เจ้ก็บ่ต้องไปจ้างคอนวอยหลายคนเด้ ในการมาตั้งเสียเวลา ผู้เฒ่าผู้โทบ่ต้องหอบสาดแบกสังขารมาตั้งแต่ท้ายบ้านพุ่นน่ะ เฮาเอารถแห่น่ะแห่อ้อมบ้านไปเพิ่นถ่ายอยู่หน้าบ้านถ้าเต้นอย่างเดียวเลย ฝนตกฝนลงจังซี้ รถแห่ก็ปิดข้างเล่นได้ตลอด บ่ต้องหยุด ถ้าตกลงมานี่ไฟช็อตครับเจ้
อื ม
ดีวะ
มันก็คืออยู่เดะล่ะเนาะ คันซั้นก็เรื่องรถเนี่ย เดี๋ยวเจ๊สิจัดการเองแล้วกัน ส่วนตัวอะก็ไปจัดการเรื่องเครื่องเสียง เครื่องดนตรี แล้วก็ไป list รายการมาเด้อว่าใช้หยังแหน่ เดี๋ยวให้เฮียช่วยเบิ่ง
ได้ครับเจ๊ แล้วเจ๊สิเอารายการมื้อใด
รายการว่าติ เอามื้ออื่นแล้วกัน เอ้า มันหยังเดี๋ยวนี้
เอามื้ออื่น
แม่น เอามื้ออื่น เป็นหยัง สิเฮ็ดบ่ล่ะ
เฮ็ดเฮ็ดเจ๊
เออ
เอามื้ออื่นอีหลีติ
เอามื้ออื่น คือบ่อยากเฮ็ด
อยากอยากเจ๊ได้เลยเจ๊ผมเตรียมไว้เบิดแล้วบ่ต้องห่วงก็รีดไว้แน่แล้วล่ะมันเหลือบ่กี่รายการกันแล้วไปแก้ไขนิดเดียว
อืม อืม ซั้นก็เอาตามนี้ล่ะ
ตามนี้เลยนะ
เออ เอ้า บักไทย อาติดใหญ่เอ้ย
น้อมรับคำบัญชาเจ๊
ที่เฮ็ดรถแห่กับไทมาค่ะ เพราะว่าไทมีความมุ่งมั่นพยายาม แล้วก็เป็นผู้นำแล้วก็มีความฝันเป็นของเจ้าของ แล้วก็บ่เคยล้มเหลวในความฝันของเจ้าของเลยพี่แอมก็บ่บ่ได้ลังเลเลยแหละพี่แอมก็ตัดสินใจบ่ยากเลยค่ะ ที่จะเดินไปตามความฝันกับเพิ่นจ้ะ
เจ๊รอบนี้บ่แม่นคิวผมบ่
โอ้ก็เบิ่งเอาติล่ะ
ลมเอ้ยลม ลมหนาวพัดห่วงเขา ลมเหนือพัดมาเบาๆแต่ความเหงาเข้าเต็มห้องใจ
เจ๊เจ๊ลองคิดเบิ่งเด้อคันแม่นเด็กน้อยสองคนนี่ได้มาขึ้นร้องเทิงรถแห่คันนี้เด้อผมว่ามันต้องม่วนแท้ๆเด้อเจ๊
อืม ก็คืออยู่เดะล่ะเนาะ คันซั้นน่ะโตน่ะฟ้าวไป list เรื่องเครื่องเสียงเครื่องดนตรีมา เดี๋ยวมื้ออื่นนี่สิแนะนำสองคนนี่ให้รู้จัก เด้อ
ได้ๆครับเจ๊
เออ ช่วงนี้มีสอบบ่แม่นติ
แม่นเจ๊
อืม เจ๊บ่อยากให้กระทบเรื่องเรียนของโต ไป ไปพักผ่อนเด้อ
เอาจั่งซั้นบ่ครับเจ๊
เออ เฝ้าเมื่อเฝ้าเมื่อ
ได้ได้ครับ ขอบคุณหลายๆท่านผมลาเด้อ ครับแล้วครับสวัสดีครับเจ
สวัสดีครับ
มืออื่นเนาะครับเจเนาะ
มืออื่นมืออื่น
ครับเดินทางปลอดภัยเด้อ
เอามืออื่นเลยเนาะ
มืออื่นเด้ออย่าลืมอย่าลืม
ได้ได้ครับไปแล้วครับ
เปลี่ยนใจเด้
เพราะรถแห่คือมหรสพทางเลือกใหม่ครับของเจ้าภาพหรือว่าผู้ว่าจ้าง อีกอย่าง มันเป็นความฝันตั้งแต่เด็กน้อยครับที่ไทยอยากจะ สืบสานมรดกอีสานนะครับด้านดนตรีหมอลำเนี่ย ให้คงอยู่ครับให้ดำรงคงอยู่ไว้ในสังคมปัจจุบันนะครับ
เฮ็ดค่อยๆแน่เด้อมันสิพังเด้แน่ๆๆๆนี่ตัวดีเลยค่อยๆค่อยๆเว้าอยู่เมื่อกี้นี่ เออเดี๋ยวๆๆๆๆฝากมาเอานี่
ค่ะขอบคุณค่ะเจ ขอบคุณค่ะ
มื้ออื่นน่ะไปหาเจหน่อยเด้ออยู่สำนักงานตอนเช้ามีแนวสิเว้านำสองคนเลยเด้อ
ได้ค่ะ
ไปได้เงินล่ะ
มีมีติปบ่จังหน่อย
ฮะ
ติป
ติบ
อยากกลับบ้านแล้ว
บ่มีมีแต่แนวอื่นเอาบ่ ไป
กลับมาได้ค่ะ
ไปไปมันสิเด้อไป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 
สวัสดีเจ
โอ๊ยแห้งดำอยู่ปิดไฟให้หยังเดี๋ยวนี้
เรื่องงานเราจะรู้ตาบ่
โอ้ ปากดีเด้อสั้นเด้อเบิกล่วงหน้าไปสามเดือนว่าสิหักบ่ให้เงินจักบาทอยู่นี่
หักทางรถไปยังวะนี่
เออมิวก้อยอ้ายมีแนวสิเว้านำคันพวกตัวสองคนได้ขึ้นไปเล่นเทิงรถแห่นะต้องม่วนแท้ๆว่ะ
ขอบคุณโอกาสจากไอกับเจด้วยค่ะหนูสิบ่เห็นให้ผิดหวัง
เออเห็นพวกตัวตั้งใจอ่ะอ้ายก็ดีใจ